ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม mr.noobkung channel วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านในเกม minecraft แต่มันจะไม่ใช่บ้านในเกม minecraft ที่ดูปกติ มันจะเป็นบ้านที่อยู่ใต้ดิน หรือไม่ก็อยู่บนดินแต่จะอยู่แบบเนี้ยนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ โอเค ขุดบล็อกไปเรื่อยๆ ใครมาดูอย่าลืมเพิ่มเสียงให้สุดแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยลงไว้เป็นคำอธิบายแล้วกัน ก็ขุดไปเรื่อยๆ ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่แบบ รู้สึกมันมืด ขอแนะนำใช้ Night Vision แค่นี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไร เข้าใจ มันอาจจะดูเงียบเงียบ ใช่ มันดูเงียบเงียบ ทีนี้ก็ท่านผู้ชมทุกท่าน อีกอย่างผมได้ skin ใหม่มาอีกแล้วนะ ผมเพิ่งแต่งขึ้นเองเลยนะเนี่ย นี่ skin ที่เท่ที่สุดในเกมแล้ว แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ช่วงนี้คิดคำไม่ค่อยออก พอดีเบื่อเบื่อ ก็เลยมาสร้างบ้านแปลกๆในเกม minecraft ให้ดู แค่นี้แหละ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากจะรู้วิธีเป็น ยูทูบเบอร์ก็เดี๋ยวคลิปน่าจะลองหาถ่ายคลิปให้ดูแล้วกัน ช่วงนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรด้วย ถึงฟ้าดินจะไม่เป็นใจแต่ฟ้าใดก็ยังได้เป็นจริง ท่านผู้ชมอาจจะ อาจจะ ผมก็จะไม่พูดสักพักแล้วกัน เพราะว่าคิดคำอะไรไม่ออกเลยสักอย่าง งั้นมาสร้างกันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปพูด เพราะว่าสรรหาคำอะไรไม่ออกแล้ว มุกก็หมดไปตั้งนานแล้ว โอ้ ถ้าเล่น พี วี พี ได้นะ จะเล่นมุกนี้เลยเก่าไม่เก่าเกาเหลาไม่จ่าย เออท่านผู้ชมผมสอนมุกไปสร้างบ้านในเกม minecraft ไปดีไหม มุกที่ดีแต่เป็นมุกเก่านั้นก็มีเยอะ ซึ่งมุกนั้นจะหนี จะหนีไม่พ้นมุกแท็กแท็กแท็กซี่ขี้ขี้ขี้ดิน จะขี้อะไรก็ได้แล้วก็ กบโดนต้มก้มโดนตบประมาณเนี้ยแหละ ใครรู้แล้วก็ช่างมัน ก็มาสอนมุกผมใหม่ได้ เผื่อคนที่แม่งเข้ามาดูก็ จะได้สอนมุกแม่งเลย เออ ถือว่าแม่งได้โชคเนาะ อีกอย่างท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆแล้วก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะ เวลาที่จะสร้างอันเนี้ย ส้มกล้วยองุ่น พี่สับปะรด เจลลี่ทุเรียน มะม่วง มะนาว สตรอเบอรี่ลูกโต เสียบใส่ล็อกซีดลงล็อกออน ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน ท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะ การติดลิขสิทธิ์มันไม่ดีนะท่านผู้ชม อย่าไปทำอะไรให้แม่งติดลิขสิทธิ์แล้วกัน เพราะว่าผมก็เคยติดลิขสิทธิ์อยู่สัก สามวิดีโอเอง ลบไปแล้ว ไม่ถึงปีเลยไม่โดนเนาะ เออ อีกอย่างหนึ่งอะลิขสิทธิ์เขาปรับกันหลักพันเลยนะท่านผู้ชม ก็ไม่ไม่เกินห้าพัน แต่ถ้าหากว่าลิขสิทธิ์รุนแรงมากก็ จะประมาณห้าพันหรือห้าพันขึ้นไปเนี่ยแหละท่านผู้ชม มันร้ายแรงมากนะ ถ้าท่านผู้ชมเป็นครอบครัวที่เงินน้อย แล้วมาพบเจอกับเรื่องลิขสิทธิ์นี่ ท่านผู้ชมอาจจะเอ๋อแดกตายเลยอะ ไม่มีอะไรก็สอนไปแล้วกัน ถือว่าได้ความรู้นะ เออ ได้ความรู้จากนูบ ใครบอกว่านูบทุกอย่างกากนะ ไม่จริงเลยนะท่านผู้ชม นูบถือว่าเป็นคนที่ดีนะ ถ้าใครที่รู้จักซีรีส์ของนูบจะรู้ว่านูบเป็นคนดีแค่ไหนนะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนรู้ว่านูบเป็นคนดีก็ ดี ท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วย ผมรู้สึกเริ่มแหลกแล้ว เพราะผมมีสองร้อยกว่า world ก็ world เก่าแม่ง bug นะ ท่านผู้ชม เนี่ยแหละ บ้านในเกม minecraft ที่ดีที่สุด โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าหากว่ามีเสียงอะไรแม่งเข้ามารบกวนก็ต้องขออภัยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ